รอไว้แล้วเปิดขึ้นมาเลยฮะนี่จำได้ใช่ไหมฮะแล้วในคลิปกระดกเหล้าเนี่ยคุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกคือทุกคนก็รอฟังคำตอบว่าจริงๆแล้วน้องกระดกเหล้าเนี่ยที่บอกว่าจ้าง 30,000 คุณผู้ชมครับ วันนี้เนี่ยมันจะมีภาพของเบิร์ดวันว่างๆทีมงานเปิดภาพเบิร์ดวันว่างๆคลิปต่างๆที่เบิร์ดทำกับแบงค์เอาขึ้นมาประกอบก่อนคุณผู้ชมจะได้นึกหน้าออกว่าเบิร์ดวันว่างๆเนี่ยเขาเป็นใคร
อืม
เขาก็ชอบถ่ายคอนเทนต์ถูกไหมฮะ
ค่ะ
นี่ใช่ไหม
ใช่
เบิร์ดวันว่างๆอันนี้คือให้กินขี้หมาแต่เขาชี้แจงกับเราแล้วนะว่าขี้หมาเนี่ยเป็นขี้หมาปลอม
อันนี้ กินขี้หมา เซ็ตมา
มีตัวอื่นไหมทีมงานเอาไอ้ตัวนี้จำเห็นไม่ค่อยชัด ตัวนี้มันต้องเปิดนี่อันนี้คือตอนเหมือนถีบ นี่ แล้วก็มีตบ
ค่ะ
ตัวนี้ยังไม่เท่าไหร่ฮะเอาตัวอื่นหน่อยดิเอาตัวอื่นแตงโมขยี้หัวตัวนี้อันนี้คือตัวเก่าเดี๋ยววันนี้จะเปิดของใหม่ๆให้ดูนี่คือเบิร์ดวันว่างๆกลับมาตรงนี้จะยังไงก็ตามแต่จากกระแสสังคมคุณผู้ชมฮะ